นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันว่าไอตัว เอสเปรสโซ่นะคะเอสเปรสโซ่ที่ ใช้กับตัวหม้อมอคค่าพอตที่เราชงไปเมื่อกี้เนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ตัว หม้อตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราจะทำเอสเปรสโซ่เนาะ โอเคสองตัวนี้ก็จะเอาออกไปนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ โอเคนะคะเอสเปรสโซ่ด้วยหม้อมอคค่าพอตเป็นอะไรที่ต้นทุนค่อนข้างจะต่ำมากเพราะเราใช้แค่หม้อมอคค่าพอตตัวนี้ตัวเดียวนะคะ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยอย่าลืมน้ำร้อนนะจ๊ะ เอาน้ำร้อนมาเลยนะคะ ขั้นตอนพวกนี้จะไม่สอนแล้วนะคะเพราะว่าผมสอนไปแล้ว นะคะ ลืมบอกไปนะคะเราใช้แก้ว16ออนนะคะ16ออน นะ นะคะก็ตักกาแฟไปเลย นะเกลี่ยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็น้ำร้อนนะคะตัวนี้น้ำร้อนนะ ใส่ให้ถึงวาล์วนี่นะนี่นะคะวาล์วนี้นะ ทั้งหมดนะคะ140ถึง150 ml เนาะก็ใส่ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะ น้ำร้อนเราไม่ต้องตวงนะคะก็แค่จะให้เห็นเฉยๆว่า มัน150นะคะ นี่แหละเวลาไปทำเอาไปประยุกต์ได้นะคะ เอาไปประยุกต์เป็นของร้านตัวเองได้เลย เรียบร้อย เราจะตั้งบนเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ จะตั้งบน เตาแก๊สธรรมดาก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงเนี้ยเวลาไฟฟู่ขึ้นมาค่ะเนี่ย ตรงนี้นะถ้าไฟฟู่เนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้จะหลอมละลายไปหมดเลยนะคะมีประสบการณ์ตัวนี้ นี่ มันก็เลยทำให้แบบบิ่นไปอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตัว เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ปรับไปเลยอุณหภูมิที่สูงที่สุดในโลกนะคะ เรียบร้อยอะระหว่างรอเขาต้มนะคะเราก็จะมาทำส่วนของตัว นมนะคะเป็น เอสเปรสโซ่ จุ๋มใช้นะคะ จะบอกว่าแก้ว 16 ออน แก้ว 16 ออนนี่นะคะ กับตัวแก้วตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 6 ออน หรือว่า 100 ประมาณนะคะจะประมาณนะ160นะ160 ml นะเดี๋ยวเราจะมาผสมเลย ก็จะบอกว่า กาแฟนะคะกาแฟจุ๋มจะใช้ยี่ห้อของตัวของจุ๋มเองคือตัวนี้ นะเป็นกาแฟตัวนี้แล้วก็นมจะเป็นใช้ ตัวฟอร์พอน นะคะ แล้วก็ ตัว นมข้นนะคะ นมข้นหวานประมาณนี้นะคะ พร้อมหรือยัง สิ่งแรกนะคะอยากจะให้ทุกคนเห็นเลยว่าใช้กี่ ml หลายๆท่านนะคะ ไม่ถนัดออน ใช้นมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานของจุ๋มใช้ ติดแต่ว่าเรื่องหวานเรื่องจืดนะ ถ้าต้องการหวานนะคะใส่น้ำตาลเพิ่มนะ ถ้าแบบว่าไม่หวานมากอะไรเงี้ยพอดีเราก็ใช้นมข้นหวานก็พอแล้วค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะได้แล้วแหละ แป๊บเดียวเอง นะคะใส่1ออน นะคะ ประมาณ40 ml นมข้นจืดนมข้นหวานนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ อีก1ออน เป็น80 ml นะคะ70เนาะ71 ml นี่ เรียบร้อยแล้ว ไม่ถึง10นาที นะคะ เริ่มมาแล้วนะคะ ง่ายไหม ง่ายใช่ไหม ง่ายแหละ ที่ทำกาแฟมานะคะส่วนตรงนี้ง่ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับหม้อต้ม หม้อมอคค่าพอตนะโอเคเรียบร้อย ตั้ง นะคะ ได้แล้วนะคะก็จะประมาณนี้ เห็นยังเดือดพอดีนะคะ ใส่ลงไปได้เลยครับ ใส่กาแฟลงไปเลย อีกประมาณเกือบ 3-4 ออนนะคะ 70-80 ml นะคะ เมื่อกี้ 70 ml รวมเป็น 140 ถึง 150 ml ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย ง่ายไหม นี่นะคะ โอเคนะคะ กาแฟที่ได้ก็จะประมาณ 150 ml หรือว่าเกือบจะเป็น 6 ออนนะคะ เกือบจะนะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะมาใส่แก้วกันค่ะ แล้วก็ใส่ตัวที่เราชงเข้าไปได้เลย นะ สุดท้ายใส่น้ำแข็งนิดนึงค่ะ โอเค แล้วก็เติมน้ำแข็ง เข้าไปท็อปนิดนึงนะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวนะ โอเค ชึบ นะคะ กาแฟ จากหม้อมอคค่าพอตนะคะ ขนาด 16 ออนซ์ อย่าลืมมาทำกันนะคะ รสชาติก็เดี๋ยวจะมารีวิวทีหลังมาชิมกันว่าไอตัว เอสเปรสโซ่นะคะ เอสเปรสโซ่ที่ ใช้กับตัวหม้อมอคค่าพอตที่เราชงไปเมื่อกี้เนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะ หนึ่งหวานมันนะคะ แต่ความเข้มข้นของกาแฟเนี่ย ก็ใช้ได้เลยในระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมานะคะ พูดสรุปเลยแหละว่า เราควรใช้กาแฟอะไรยังไงนะคะ เวลาที่จะใช้ตัวหม้อมอคค่าพอต จุ๋มจะทำคลิปยาวๆไปเลยนะ ไม่ใช่แค่ตัว เอสเปรสโซ่ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะทำยาวๆแล้วก็ ให้สูตรนู่นนี่นั่นไปค่ะ เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปเนาะเราก็จะเป็นในส่วนของคาปูลาเต้อเมริกาโน่นะคะ ในแก้ว 16 ออนซ์เหมือนกัน อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะคะ ถ้าท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ แล้วก็ คำนวณกำไรต้นทุนอะไรต่างๆเนาะจะแปะไว้ข้างล่างคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ